ดร.เจิ้น ยืนหนึ่งด้านอาหารเสริม คว้ารางวัล BRAND TOP Award สองพันยี่สิบสาม การันตีคุณภาพ ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลคุณภาพแห่งปีที่หลายคนรอคอย สำหรับรางวัลแห่งปี สุดยอดผลิตภัณฑ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ BRAND Top Award สองพันยี่สิบสาม ที่จัดโดยสหชมรมร่วมพัฒนาไทย ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียนจัดขึ้น เพื่อมอบรางวัลให้กับนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์ จักรพันธ์ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ณ โรงแรมอมารีดอนเมือง
สวัสดีครับ หมอเจิ้นนะครับ นายแพทย์โชคอนันต์ภูริสวัสดิ์นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ ดร.เจิ้นนะครับ
ค่ะวันนี้คุณหมอมารับรางวัลอะไรยังไง
วันนี้มารับรางวัล BRAND Top Awards นะครับ หรือว่าสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ค่ะคุณหมอรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าจากการที่ต่อสู้ฟันฝ่าแล้วก็พัฒนาสินค้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนวันนี้เนี่ยทำให้เป็นการการันตีว่าสินค้าเนี่ยได้รับคุณภาพ แล้วก็มีการการันตีภายใต้รางวัลนี้นะครับ ยินดีมากเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดนะครับนะก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์หมวดอาหารเสริมนะครับ ที่เน้นกับการจัดการแก้ปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ดูแลผิวพรรณได้โดยตรงเลยนะครับ อย่างที่หลายคนอาจจะเคยรู้จักแบรนด์ ดร.เจิ้นมาแล้วนะครับ ว่าตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการใส่นวัตกรรมเพื่อทำให้มีคุณภาพและก็ประสิทธิภาพในการดูแลผิวจัดการปัญหาฝ้ากระได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ feedback ดีมากเลยครับ เพราะว่ามีหลายคนเลยนะครับนะที่ให้ความสนใจแล้วก็เริ่มเข้ามาสนใจผลิตภัณฑ์มากขึ้น แล้วก็ทำให้มียอดการจัดจำหน่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอยากให้ทุกคนที่ยังไม่ยังไม่ได้ลองเอ่อรักษาด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ ดร.เจิ้นนะครับ สามารถที่จะเปิดใจนะครับ แล้วก็สามารถติดตามช่องทางได้ผ่านทาง TikTok นะครับ ช่องของ ดร.เจิ้นนะครับ
อ่ะคุณหมอช่วยฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยค่ะ
ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ หมอเจิ้นเนี่ยเป็นคนที่ใช้การรักษาฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยแล้วก็พัฒนาอาหารเสริมในการดูแลผิวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะรู้จักกันนะครับ สามารถติดตามได้โดยช่องทางหลักเนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้ความรู้ในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ผ่านทางเอ่อช่องทางที่ชื่อว่า ดร.เจิ้นได้เลยครับ